ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน พบกับภาพแห่งความประทับใจ ในการแข่งขันคัดเลือกทีม 31 ขาสามัคคีปี 8 ตัวแทนจังหวัดสระแก้ว เข้าร่วมการแข่งขัน สพทฮอนด้า 31 ขาสามัคคีระดับภาค ของทีม 31 ขาสามัคคี โรงเรียนบ้านหนองขี้เห็น วันที่ 5 ตุลาคม 2555
เธอเนียนมากไปมั้ง จะปล่อยไปฟรี
พาไปนู่นนะ สนามตัวเองใช้ไม่ได้ พาไปแข่งพาไปค่ายทหารน่ะพาเด็กไป ขอไปขอแล้วตัวเองก็ขอใช้เขาไปขอฝึกซ้อมตรงนั้นซ้อม
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
โรงเรียนบ้านหนองขี้เห็น ขอขอบพระคุณคณะกรรมการเป็นอย่างสูง ขอขอบคุณคณะครู บุคลากร นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองขี้เห็นทุกคน พ่อแม่ผู้ปกครองที่เป็นกำลังใจ รวมทั้งกำลังใจทุกกำลังใจที่ร่วมกันทำให้ทีม 31 ขาสามัคคีโรงเรียนบ้านหนองขี้เห็น เดินมาจนถึงเป้าหมาย แล้วพบกันอีกครั้งที่สนามกีฬาหัวหมาก กรุงเทพมหานคร ในการแข่งขันสพทฮอนด้า 31 ขาสามัคคีปี 8 ระดับภาค ร่วมติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีม 31 ขาสามัคคีโรงเรียนบ้านหนองขี้เห็น ได้ที่เว็บไซต์โรงเรียน www.nongkihenschool.org และ www.facebook.com/nongkihен
จะ